ค่ะสวัสดีค่ะพบกันอีกครั้งนะคะเด็กๆอาจารย์ใหญ่นะคะวันนี้เราจะมาทำกิจกรรม อ่า เมื่อคลิปวันก่อนนะคะเราได้ อ่าปอกไข่หั่นไข่ ไปแล้วส่วนเปลือกที่ได้นะคะคุณครูก็นำไปตากแดดมาให้มันแห้งนะคะตอนนี้มันแห้งแล้วมันก็จะกรอบนะคะเราก็มาตำนะคะนำมาตำ โดยใช้อันนี้เราเรียกว่าครกนะคะ ครก เปลือกไข่ นะคะเรานำเปลือกไข่มาตำแล้วก็นำสามารถนำไปเป็นประโยชน์ไปเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ได้นะคะ อ่าวันนี้เรามาตำเปลือกไข่เพื่อทำปุ๋ย ให้ต้นไม้นะคะ มาดูกัน เด็กๆก็เอาเปลือกไข่นะคะใส่ลงไปในครก แบ่งนะคะถ้ามันเยอะ ก็ตำ ให้ละเอียดนะคะ อ่า อันนี้เราเรียกว่าตำนะคะเด็กๆเคยเห็นคุณแม่ตำน้ำพริกไหมคะ ใช้ครกในการตำน้ำพริก ตำพริกตำกระเทียมนะคะแต่วันนี้เรามาตำเปลือกไข่กัน อ่า เอาเปลือกไข่ละเอียดแล้วนะคะ เปลือกไข่ละเอียดแล้วนะคะเราก็แบ่งไว้นะคะ แบ่งใส่ถ้วย ตักใส่ถ้วยนะคะ อันนี้ไข่ เปลือกไข่ที่เราป่นแล้วนะคะเด็กๆยังมีอีกเราก็ตำอีกรอบหนึ่ง อ่าพอละเอียดแล้วนะคะเด็กๆคะ เราก็ตักใส่ถ้วย ค่ะ อ่าเด็กๆก็จะได้เปลือกไข่ที่ป่นแล้ว นะคะ ป่นละเอียดแล้ว อันนี้เปลือกไข่ที่ป่นละเอียดนะคะ มีประโยชน์เป็นสารอาหารมีประโยชน์ สามารถไปนำไปบำรุงต้นไม้นะคะเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้เด็กๆก็เอาอันนี้ไปคลุกกับในดินนะคะแล้วให้กับต้นไม้ได้นะคะ ค่ะ กิจกรรมการตำเปลือกไข่ เพื่อเป็นปุ๋ยให้ต้นไม้นะคะก็เรียบร้อยสำเร็จด้วยดีนะคะ เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ